สาวฝากมาก็เพื่อหากยาวว่าจะหมายและกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไหวประทานพนมอายพาเดินซ้อมจะสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นละคิดฮอดเป่าไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดเป่าไทยงานเด้งานใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยบอยยืดใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวฟังลำโพงควันโคงไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย
ปิดไฟเลย
หากอายบ่มีใจสองพอมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเรือสิมาขวัญใจ กันแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา
วันนี้มีใครโสดมาเที่ยวบ้างไหมครับ โสดชั่วคราว
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงควันโคงไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองพอมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเรือสิมาหัวใจ กันแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา
เสียงเสียงเสียง
เอาฟอนพี่น้องฟอน ลายแซกเพราะๆจากอาจารย์ ปอน แซกซิ่ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมน่ะค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า